มาจากจันทบุรีมาทำที่นี่ยังไงฉันจะต้องทำกับคุณหมอสุนิลสมแล้วที่แบบว่าตั้งใจจะมาทำกับคุณหมอ
เคสนี้นะครับ เป็นเคสที่ทำระหว่างครอบฟันมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ อดีตเนี่ยนะฮะเราจะใช้วัสดุครอบฟันที่เป็นเซรามิก แต่มีแกนโลหะฝังอยู่ข้างในเป็นเหมือนโครงนะฮะ โลหะที่มีมันทำให้มีข้อเสียก็คือคนไข้เวลายิ้มแล้วเหงือกจะดำเป็นเป็นรอยยิ้มที่แบบว่าเห็นไปตายตัว เพราะฉะนั้นผมต้องสามารถกระโดดเข้าไปคลีนซ่อนรอยสีดำให้มันได้มากที่สุด โดยการใช้ครอบฟันกับสะพานฟันเซรามิก ไม่มีอะไรที่หมอสุนิลทำให้คุณไม่ได้นะครับ ทีมงานของเราพร้อมเสมอ
มาจากจันทบุรีมาทำที่นี่ยังไงฉันจะต้องทำกับคุณหมอสุนิลและสิ่งที่ได้คือรอยยิ้มใหม่ที่สวย
จบแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด ซี่ เจ็ด วันนะครับ ที่สี โอ เอ็ม สอง นะฮะ เคสนี้ผมสามารถแก้ไขเรื่องขอบฟันดำได้หมดเลย เป็นเคสที่ผมให้คะแนนตัวเอง หนึ่งร้อย เต็ม หนึ่งร้อย นะครับ
ว้าวว้าวว้าวโยโย่
<laughs> สวยนะ
สวยมากค่ะ
ผมสัญญาว่าผมจะเป็นหมอฟันคนสุดท้ายของพี่
สมแล้วที่แบบว่าตั้งใจจะมาทำกับคุณหมอ สวยค่ะ
ขอบคุณครับ
รอยยิ้มนี้มั่นใจในการยิ้มเลยค่ะ ชอบมากชอบมาก มากันเลยค่ะ คุณหมอสุนิลน่ารักใจดีสุดยอด